ค่ะฝนก็ยังตกอยู่นะคะ เดี๋ยวดูน้ำก่อน นะคะ ตอนนี้น้ำเป็นยังไงบ้างแล้ว ท่วมแล้วท่วมอีก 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 น้ำเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง กว่าๆแล้วก็เดิน ไปดูซิ สำรวจก่อนนะคะ บรรยากาศ เดินถอยหลังก่อน น้ำก็ท่วม พื้นนะคะ น้ำเพียบเลย เพียบเลย Google หนูมาทำอะไรนี่ ยังมีอารมณ์ ถ่ายดอกไม้สวยๆ สวยไหมคะ สวยมาก กับสายน้ำ Google อ้าว ลมแรงไม่แรงนะคะ ถังขยะน้องชาย ล้มเลยนะคะ เดี๋ยว เก็บถังขยะน้องชายก่อน ว่าไงคะ มาดูสายฝนแล้วคะ หืม ถังขยะยังปลิวเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บถังขยะน้องชายก่อน มีขยะไหมเนี่ย ไม่มีนะคะ ลมแรงขนาดไหน ปลิวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดู Google ไปก่อน ปึ๊บ โอ้ย ถังขยะ ปลิว นี่นะคะ เป็นน้ำเลย สมุทรสาครนี่ มันจะอุดมสมบูรณ์อะไรขนาดนี้เนาะ น้ำทั้งนั้น ค่ะ จักรแหลนมาลูก เกิน ยุงกัด ขนาดฝนตกๆนี่ยุงยังจะกัด จักรแหลน มาลูกมา บ่อปลานะคะ บ่อปลาน้ำเยอะแยะเลย ตรงไหนเสียหายอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเนี่ย โอ้ย เห็นร่มเลย ยุงกัด ยุงเยอะมาก นี่นะคะ เบลอเลย ภาพเบลอ ก่อนจะกลับบ้าน ขอถ่ายดอกไม้อีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ สวยมากดอกไม้สีเหลืองนะคะ อยู่ในน้ำ เกินไป หนูจะมาตากฝนทำไมเนี่ย แม่มาดูน้ำ